กล้าเมินฉันได้ยังไงกฎกติกาของตระกูลเซิงฉันไม่สนใจว่าตระกูลเซิงจะมีกฎอะไรแต่กฎของฉันคือใครทำให้ฉันโกรธใครจะโดนตีเธอ ฉันแต่งงานกับเซิงเจาเย่แล้วเธอในฐานะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาควรเรียกฉันว่าอะไร อยากให้ฉันเรียกเธอว่าภรรยาลูกพี่ลูกน้องเธอฝันไปเถอะ เรียกฉันว่าอะไร พวกคุณทำอะไรอยู่กันแน่ยังไม่รีบนำเธอมาให้ฉันอีกเหรอ เรียกฉันว่าอะไร ภรรยาลูกพี่ลูกน้อง ครั้งหน้าที่เจอฉันต้องรู้จักมารยาท คนบ้าเล็กน้อยนี่ก็มีทักษะเหมือนกัน ไม่ได้เรื่องเลย ขอโทษนะจิหานถ้าไม่ใช่เพราะช่วยให้ฉันระบายอารมณ์เธอก็คงไม่ต้องรับมือความไม่เป็นธรรมของคนบ้าคนนี้ไม่เป็นไรนี่ยังแค่เริ่มต้นชาที่ถวายฉันเตรียมพร้อมแล้วหรือยังคนบ้าคนนี้วันนี้อย่าคิดว่าจะเดินออกจากตระกูลเซิ่งได้ด้วยรอยยิ้ม ลู่จิงถังรออยู่ไม่ต้องให้ฉันลงมือฉันก็ยังสามารถทำให้เธอร้องไห้คุกเข่าขอฉัน เซิงเจาเย่คุณยังไม่ยอมออกมาหรอป้าป๋าเพราะว่าหลานสะใภ้เจาเย่มาถึงแล้วงั้นเริ่มถวายชาได้เลย
陆金堂，
ฉันจะดูว่าจานชาร้อนๆนี้จะเป็นอย่างไรคุณถือได้มั่นคงยังไงท่านผู้เฒ่ามีความกฎกติกามากชาจานแรกที่เข้ามาก็เลยเกิดเรื่องใหญ่นี่นับจากนี้คนบ้าตัวนี้รวมถึงตระกูลเจาเย่ในสายตาท่านผู้เฒ่าก็จบสิ้นอย่างสิ้นเชิงถวายชาเถอะน้องสะใภ้ ดีจัง ขอบคุณน้องสะใภ้หน้าเรานี่ ลู่จิงถางคุณนี่คนบ้าให้คุณถวายชาให้ท่านผู้เฒ่าคุณถึงกับเทน้ำร้อนสาดลงบนหัวจือหานคุณ ลุงฉันไม่ได้ตั้งใจจะตีคุณฉันคิดว่ามีแมลงวันบินอยู่คุณเสร็จแล้วทำเสียงดังโวยวายเหมือนอะไร และคุณลู่ด้วย ฉันไม่สนว่าคุณจะบ้าจริงหรือแกล้งทำเป็นบ้าเราตระกูลเซิงรับคุณคนแบบนี้ไม่ได้หลานสะใภ้ที่ไม่มีระเบียบแบบแผนเราเกิดสถานการณ์เริ่มจะควบคุมไม่ได้แล้วคุณแน่ใจไหมไม่ไปช่วยสะใภ้ของคุณหน่อยเหรอครอบครัวเซิงเป็นเหมือนบ่อโคลนที่กินคนถ้าแก้ปัญหานิดหน่อยนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเลยดีกว่าคุณหนูลู่ไม่ได้ยินคำของท่านปู่เหรอครอบครัวเซิงของเราไม่สามารถรับสะใภ้แบบคุณได้ลู่จิงถางแม้ว่าคุณจะยั่วยวนพี่ชายเจ้าเย่แล้วไงล่ะขอบประตูของครอบครัวเซิงคุณก็ยังไม่สามารถเข้ามาได้แล้วพวกคุณล่ะชอบสะใภ้แบบไหนกัน
什么样的孙媳呢？
คุณมอง หยุดเถอะป้าป๋า ปล่อยท่านปู่เถอะ พวกคุณชอบ
你们是喜欢
แบบสง่างาม หรือว่าแบบมีชีวิตชีวา หยุดเถอะ ลู่จิงถางคุณบ้าอะไรเนี่ย
发什么疯啊？
อ๋อพวกคุณรู้ว่าฉันบ้าเหรอ
知道我疯啊？那还一而再再而三的惹我，
แล้วทำไมถึงยังมาก่อกวนฉันอีก กล้าได้อย่างไร
怎么敢的？
ขยับออกไปเถอะ ป้าป๋าป้าป๋า คุณหมายความว่าอะไร ตามตัวอักษร
字面意思，
พวกคุณ
你们
คนหนึ่งที่อยากให้วันนี้
一个想在今天让我出丑被退婚，一个
ให้ฉันขายหน้าถูกถอนการมั่น อีกคนหนึ่ง อยากทำให้ฉันกลัว
想逼我下马威，一个想利用我拿捏盛昭野，一个
คนหนึ่งที่ต้องการใช้ฉันบีบให้เซิ่งจาวเย่ทำตาม คนแก่ตาบอดมัว
老眼昏花，只知道摆架
รู้แค่ทำตัวเก๋ ทำอะไรที่ดูมีแบบแผนเธอ
形式主义。
ในเมื่อพวกคุณไม่อยากถวายชาอย่างถูกต้อง
既然你们不想敬茶，
งั้นเราอย่าไปถวายชาเลย
那我们就别敬了。
อาเธอนี่เธอ พี่สาวอย่าบ้าไปนะ การมั่นของเธอกับพี่จาวเย่ มันก็คือเรื่องโบราณที่เลวร้าย ควรมีการกำจัดไปนานแล้ว เธอไม่สามารถติดสินบนโชคชะตาเพื่อจะเข้ามาในตระกูลเซิง แล้วติดอยู่กับพี่จาวเย่ไม่ได้เลย ใช่เลย เธอนี่บ้า อะไรทำให้เธอแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องฉัน อะไรทำให้เธอเป็นภรรยาน้อยของตระกูลเซิง คุณหนูลู่ ถ้าเธอยังทำตัวไร้เหตุผลอีก อยากจะอาศัยอยู่ในตระกูลเซิง งั้นก็อย่าโทษเรานะตระกูลเซิง ไม่เกรงใจแล้วนะ
好啊，
ดีเลย
你们要是想退婚的话，
ถ้าพวกคุณอยากจะถอนการมั่น
还是让也回来亲自跟我说。
ให้เรียกเซิงจาวเย่กลับมา ให้เขาพูดกับฉันเอง คุณผู้ชายแอลมาถึงแล้ว คุณผู้ชายตัวเล็กมาถึงแล้ว เย็นจนคุณผู้ใหญ่แอลมาถึง ดูเหมือนพี่จาวเย่ก็ไม่อยากแต่งงานกับคนบ้าแบบนี้ ทนไม่ไหวเลยวิ่งมาถอนการมั่น ลู่ชิงถาง วันนี้จะให้คุณได้ลิ้มรสการถูกทิ้งต่อหน้าคน รสชาติของการสร้างความอับอายให้ตัวเอง
表哥，
ลูกพี่ลูกน้องชาย
这个疯子
คนบ้าคนนี้อาศัยการมีสัญญาการมั่นกับคุณ
专跟你有婚约，竟然在家
กลับมาทำเรื่องบ้าๆในบ้านเรา
不仅当众羞辱我和爷爷，还挑拨你和我妈之间的关系，破坏盛家的规矩。
ไม่เพียงแต่สร้างความอับอายให้ฉันและปู่ต่อหน้าคน ยังยุแยงระหว่างคุณกับพ่อของฉันอีก ความสัมพันธ์ระหว่างกัน ทำลายกฎกติกาของบ้านเซิง
表哥，
ลูกพี่ลูกน้องโกรธหน่อยเธอรีบไล่เธอออกไปเถอะ
你快把他赶出去啊！
ฉันขอประกาศว่าโจ๊ก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชา ลู่ชิงถาง คือภรรยาของฉัน เครื่องประดับเซตนี้ คือของที่แม่ฉันโจ๊กที่ฝากไว้เป็นของขวัญต้อนรับสะใภ้ยังมีใบโฉนดบ้านเหล่านี้ด้วย กุญแจรถและบัตรธนาคารตัวเปลี่ยนคืน เป็นของขวัญต้อนรับให้ภรรยาของฉัน คุณชายกลับให้ สมบัติล้ำค่าที่คุณนายทิ้งไว้ ให้กับคุณนายคนนี้ ดูเหมือนว่าคุณชายของเรา ให้ความสำคัญกับคุณนายคนนี้มาก เจ้าเย่เกิดกลับดีกับคนบ้าคนนี้ ยังดีเลยไอเจ้าเย่เลือกใครไม่ดี ทำไมถึงยึดติดกับเด็กบ้าคนนี้ ของขวัญเหล่านี้ รวมกันแล้วมีมูลค่าถึง100 ล้าน ลูกพี่ลูกน้อง เธอมีค่าเท่ากับเงินขนาดนั้นได้ยังไง ลู่ชิงถาง คุณทำร้ายฉันอีกแล้ว
打的就是你，
ที่โดนก็คือคุณแหละ ไม่เคารพผู้ใหญ่
目尊长不
ไม่เข้าใจกฎกติกา
表哥，
ลูกพี่ลูกน้องคุณดูเธอ
身为你的
ในฐานะเป็นสะใภ้ของคุณ
教你不许错，
การสอนกฎกติกาไม่มีผิดใช่ไหม ไม่มีผิด
没错，
ไม่มีผิดแล้วทำไมไม่ขอโทษ
没有错，还不道歉？
ขอโทษครับสะใภ้
对不起，表嫂，没关系。
ไม่เป็นไร แต่ถ้าเจอฉันครั้งหน้า
不过下次见我，你还是不讲礼貌的话。
คุณยังไม่พูดอย่างมีมารยาท ฉันก็จะยังทำร้ายคุณได้นะ
走吧，
ไปเถอะเวลาไม่ค่อยจะดีแล้ว
时间不早，上楼休息。
ขึ้นไปพักผ่อน
今天的表现还不错吧？
วันนี้ก็ดีอยู่ใช่ไหม การทำธุรกรรมของเรา
我们的交易可以生效。
สามารถมีผลบังคับใช้ได้หรือยัง
今天的表现还不错吧？
วันนี้ก็ทำได้ดีใช่ไหม
我们的交易
การทำธุรกรรมของเรา
可以生效多。
สามารถมีผลบังคับใช้ได้หรือยัง
如果我说
ถ้าฉันบอกว่าไม่ล่ะ
如果你说不，
ถ้าคุณพูดว่าใช่
我就杀了你。
ฉันจะฆ่าคุณ
希望接下来
หวังว่าในการร่วมมือครั้งต่อไปจะสนุก
合作愉快。
这间卧室今天归我，你去其他房间睡。
ห้องนอนนี้วันนี้เป็นของฉัน คุณไปนอนที่ห้องอื่น
今天恐怕不行。
วันนี้คงไม่สะดวก ฉันเตือนคุณนะ
我警告你，我们虽然是合法
ถึงเราจะเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้าคุณคิดไม่ดี
但你敢歪心思，
ฉันก็ฆ่าคุณได้เหมือนเดิม
我照样。
这里是老宅，
ที่นี่คือบ้านเก่า
如果今天我们
ถ้าเรานอนแยกห้องวันนี้ แน่นอนว่าจะทำให้คนอื่นสงสัย
多一事不如少一事。况且
มีเรื่องน้อยดีกว่า ยิ่งไปกว่านั้นฉันไม่มีความสนใจคุณ
没兴趣。
น่าจะเป็นแบบนี้ดีที่สุด
最好。
รูปร่างก็ดีนะ
倒是不错。
สวยไหม
好看吗？
สวย
好看。是我见过的里面
เป็นคนที่ฉันเคยเห็น เป็นคนที่ฝึกได้ดีที่สุด
练得最好。干什么啊？
ทำอะไรอยู่ เซิงเจ้าเย่คุณคิดอะไรอยู่
盛招给发的。
เธอยังเคยเห็นร่างกายของผู้ชายคนอื่น ไม่มีอะไร เกิดก่อนหน้านี้คุณให้ฉันหาข้อมูลเกี่ยวกับพี่สะใภ้มีผลแล้ว เจอกันที่บาร์ฉันมีธุระต้องออกไปแป๊บ
我有事，出去一趟。
เฮ้หนานซิง สาว คุณนี่เงียบจริงๆ พอพูดแล้วทำให้คนตกใจเลย ข่าวเกี่ยวกับการแย่งงานแต่งของคุณ ทั้งเน็ตต่างพากันพูดถึง ฉันชื่นชมคุณมากจริงๆ มีข่าวอะไรจากบ้านลู่ไหม พ่อที่ไม่เอาไหนและแม่เลี้ยงของคุณ แต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ฉันเห็นลู่หลินเหียนแล้ว เธอกำลังเต้นรำกับผู้ชายสองคนอยู่ ส่งที่อยู่ที่ดีมาให้ฉันหน่อย ถึงเวลาแล้วที่จะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้เธอ สาวๆ ฉันเห็นสามีของเธอด้วย เฮ้เฮ้เฮ้ทำไมถึงวางสาย เอาละลืมมันไปเถอะ เดี๋ยวเจอกัน น่าจะไม่มีอะไรนะ จะทานของว่างกลางคืนไหม เดี๋ยวฉันจะเอากลับไป ไม่ต้อง นอนหน่อย หลับแล้ว บอกได้เลยว่าค้นพบอะไรบ้าง พี่สะใภ้3 ปีก่อน ถูกตรวจพบว่ามีโรคจิตเวชอย่างรุนแรง ถูกครอบครัวของเธอ บังคับส่งเข้าโรงพยาบาลจิตเวช แต่โรงพยาบาลนี้บันทึกผู้ป่วยจิตเวชที่อันตรายที่สุดในประเทศ และเป็นอาชญากรโรคจิตที่ผิดปกติที่สุด ทุกปีมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก และยังมี พี่สะใภ้ในนั้นไม่มีใครกล้ารบกวน ตอนที่เธอถูกครอบครัวลู่ส่งเข้าไป O18 กลับสามารถฝ่าฟันออกจากกลุ่มคนที่ชั่วร้ายได้ ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องน่าสนใจอีกมาก สืบต่อไป ฉันอยากรู้เกี่ยวกับประวัติของเธอใน3 ปีนี้ ทั้งหมด รับรองว่าจะทำภารกิจให้เสร็จ แต่พี่เย่ขอให้ฉันไปเล่นก่อนสักครู่ได้ไหม ฉันมองว่าวันนี้ตอนกลางคืนมีสาวสวยเยอะจัง ไปเถอะ ต้องไปดูให้ดี ขอบคุณครับพี่ชาย พาเราด้วยสิ ใจพี่ชาย ฉันเหมือนเห็นพี่สะใภ้แล้ว สวมใส่เซ็กซี่มาก ไม่ใช่เธอ เธอหลับไปนานแล้ว ลู่หลินเหียน ตอนนั้นเธอชวนพ่อเลว
当年你怂恿家爹把我送进精神病院，
ส่งฉันเข้าโรงพยาบาลจิตเวช
今晚
คืนนี้ฉันควรจะรับดอกเบี้ยบ้างแล้ว
我是该收点利息。3、2、1。
ลู่ชิงถาง ใครกล้ามาทำกับฉัน สาวสวยคนนี้ทำไมถึงโดนตีจนเป็นตาสีแพนด้าขำมากเลย นี่ไม่ใช่ที่ตระกูลลู่โดนขโมยงานแต่งเหรอคุณหนูลูกคนที่สองลู่หลินเหียนใช่ไหม ฉันกล้าท้าเดิมพันพาดหัวที่ฮอตในวันพรุ่งนี้ ต้องเป็นคุณหนูลูกคนที่สอง ใครทำ ถ่ายอะไรอยู่ ห้ามถ่ายนะ ปิดโทรศัพท์ให้หมด พี่ชายเจ้าเย่ช่วยฉันด้วย เปิดขึ้น ลู่ชิงถาง ทำไมเป็นเธออีกแล้ว ลู่หลินเหียน กล้าชิงชายของฉัน เธอนี่อยู่ไม่เป็นสุขเลย อย่าขยับไปมา ระวังกระจกแตก จะเข้าตาเธอได้นะ ครั้งนี้ฉันจะปล่อยเธอไปก่อน ถ้ามีครั้งหน้าอีก เศษแก้วนี้ก็จะทิ่มเข้าไปที่หัวของคุณ คนบ้าป้าป๋าจะไม่ปล่อยคุณไปแน่ เจ้าเย่เกิดตีสุนัขก็ต้องดูเจ้าของ คุณหนูลู่สอง ถ้าวันนี้มีข้อไม่พอใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของภรรยาผม มีความไม่ใดๆ สามารถให้ท่านพ่อมาหาผมที่บ้านเซิงได้ทุกเมื่อ ผมรอคุณอยู่ ผมก็น่าสนใจมาก ท่านพ่อคุณมีความกล้านั้นไหม กล้าก่อกวนผมไหม เจ้าเย่เกิด เล่นให้พอแล้ว กลับบ้านกับผม เซิงเจ้าเย่ ใครคือสุนัขของคุณ ลู่ชิงถาง ผมยุแยงมานานขนาดนี้ ก็ยังไม่ทำให้เจ้าเย่เกิดรังเกียจคุณ ไม่คิดเลย คุณกลับทำให้ตัวเองตาย ครั้งนี้ คุณตายแน่ ลู่ชิงถาง ผมยังไม่เคยบอกว่าคุณหลอกผม คุณกลับมาทำลายก่อน แล้วจะเป็นยังไงล่ะ กลับบ้าน คุณทำอะไรอยู่ปล่อยผมลง ถ้ายุ่งอีก ผมจะจูบคุณต่อหน้าทุกคน คนเลว เซิงเจ้าเย่คุณหาภัยใส่ตัว ลู่ชิงถาง คุณคงไม่หึงหวงใช่ไหม ก็เพราะว่าฉันกับลู่หลินเหียน ปรากฏตัวที่บาร์เดียวกัน กินมึงเหอะ
吃你大爷！
ฉันขอเตือนให้คุณระวังตัวหน่อย ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเซิงของฉัน หรือเซิงเจ้าเย่ของฉัน ไม่มีอะไรที่คุณสามารถใช้ประโยชน์ได้ ฉันโกรธ เพียงเพราะว่าฉันเกลียดลู่หลินเหียน สุนัขของฉัน ถึงแม้ว่าจะตีจนตายและฝัง ก็จะไม่ให้เธอกินเลย ใครคือสุนัขของคุณ คุณเซิงเจ้าเย่
盛昭
คือสุนัขของฉัน คนบ้า คุณ เซิงเจ้าเย่ทำตัวให้ดีหน่อย ไม่งั้นฉันจะโกรธ คุณจะทำอะไรอีก ทำตัวให้ดีหน่อย นิดหน่อยให้ดี มาดูที่นี่ บอกว่าคุณผิด ลู่จิงใช่ ลู่จิงถังฟาน คุณรอฉันอยู่ ไม่บอกใช่ไหม
说是吧？
พูด คุณผิดไหม ฉันผิด ผิดตรงไหน คนบ้า คุณอย่าเอาเปรียบกันนักเลย
嗯，
ผิดแล้ว ผิดที่ไม่ควรจูบคุณ
说，
คุณในอนาคตจะเชื่อฟัง ทั้งหมดต้องฟังลู่จิงถาง ฉันในอนาคตจะเชื่อฟัง ทุกอย่างต้องฟังลู่จิงถาง
嗯，
คุณเมื่อกี้น่ารังเกียจมาก ถูกบันทึกไว้หมดแล้ว ถ้าคุณไม่เชื่อฟังในอนาคต ฉันจะส่งออกไป ให้ทุกคนได้เห็น ลู่จิงถางนี่แหละ รอตามฉันนะ
I've been doing what they tell me. I've been trying to meditate, but it didn't really help me. And I
ตอนนี้ขอโทษ
it goes on for pay.
ช้าไปแล้ว ตอนนี้ขอโทษ ช้าไปแล้ว คุณคิดมากไปแล้ว วันมะรืนมาที่บ้านฉัน อย่าทิ้งฉันไว้นะ หยุดนะ มีเรื่องอีก ถ้าจะกลับบ้าน งั้นพรุ่งนี้ไปซื้อเสื้อใหม่กัน จะได้ไม่ให้คนอื่นคิดว่า ฉันไม่ดีต่อคุณ ให้ใช้บัตรของฉัน ดูเหมือนจะเชื่อฟังมากขึ้น คุณเซิง เสื้อผ้าชิ้นนี้คุณสวยมาก พอใส่แล้วสวยมาก ฉันพอใจในการตอบสนองของคุณ จ่ายสำหรับตัวนี้ พรุ่งนี้ฉันจะไปบ้านลูกกับคุณ เป็นการไปกับฉันนะ คุณไปกับฉันได้ แต่ต้องบอกให้ชัดเจนก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม คุณห้ามเข้าไปยุ่ง ดูนะ ขอแค่ดูเฉยๆ คุณจะทำอะไรน่าสนใจอีก ถ้าฉันทำร้ายคนที่บ้านลูก คุณจัดการได้ไหม
Say you can save me.
คุณต้องเชื่อในเซิ่งจ่าวเย่ ความสามารถที่มีเพียง3คำ
嗯。
แม่กอด ไอ้คนนี้กลับรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ แม่ผมกลับมาแล้ว พวกที่แอบกินทรัพย์สินของคุณ ฉันจะจัดการทีละคน แยกกระดูกพวกเขา ชดใช้ให้คุณ มีอะไรเกิดขึ้น ถังถัง คุณทำอะไรอยู่ เฮ้อเฮ้อฉันกลับอยากถามคุณ อะไรเกิดขึ้นเหรอ ป้ายของคฤหาสน์สู้หายไปไหน ลู่ชิงถาง คุณเป็นคนบ้ากลับมาอีกแล้วเหรอ บ้านสู้ล้มละลายไปนานแล้ว ที่นี่คือบ้านลูก คุณมีคุณสมบัติอะไร มาชี้มือชี้ตาที่นี่ ไปให้พ้นจากที่นี่ ฉันกำลังคุยกับหลู่หยุนชวน ไม่ถึงคุณที่จะพูด ที่นี่คือบ้านลูก ไม่ใช่บ้านเผ่าเซิง ให้คนเข้ามาจับตัวฉันลง